เฮ้ยใครเอาอย่างมาเผาเนี่ย มันเป็นอันนี้มันเป็นกระดาษ
ช่างมันให้มันทำตามธรรมชาติของมันเมื่อกี้มันมาลุกตรงนี้แล้ว ชาดูช้อนด้วยว่าสะอาดไม่สะอาด
โจ๊กไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความใฝ่ฝัน แต่เกิดขึ้นมาจากความที่ เราเนี่ยเข้าใจความทุกข์ของเด็กที่เรียนอยู่ในโรงเรียนแล้วต้องเรียนในสิ่งที่แบบไม่เข้าใจอ่ะไม่รู้ความหมายของมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเพราะเริ่มต้นมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง
นักเรียนป หก รุ่นพี่กลุ่มนี้ ก็ไปสอบ เข้ามหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษานะครับ ประสบความสำเร็จสูงมากอยู่ใน top twenty พอดีปรบมือให้กับนักเรียนรุ่นพี่กันเลยครับ ก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้เอาเป็นแบบอย่าง จะต้องสืบทอดมรดกที่มีเป็นคุณความดีของนักเรียนรุ่นพี่
หนึ่ง
รุ่นที่ผ่านมาให้ได้
ลบหนึ่งส่วนด้วย x ยกกำลังลบหนึ่งคำตอบของเราเราต้อง ทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวก
ครูนี่เรียนเรียนในโรงเรียนในกรุงเทพนี่แหละนะแล้วก็นั่งเรียนในห้องเรียนอย่างนี้แหละก็รู้สึกมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าไม่รู้เราเรียนทำไมอ่ะเราจะเรียนเรียนพวกนี้ไปทำไมเราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเราก็ไม่ไม่เห็นประโยชน์ของมันแต่มันจำเป็นต้องเรียนอ่ะแล้วก็ต้องนั่งเรียนทุกคนก็บอกว่าต้องเรียนแต่เราก็หนีจากห้องเรียนตลอดเวลานะเราก็ไปทำอย่างอื่นอ่ะเราอยากจะทำอย่างอื่นอ่ะเราไม่อยากนั่งอยู่อย่างนี้เราไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรแล้วมันก็อึดอัดมากเลยอึดอัดมากจนถึงวัยที่เราอยู่มัธยมแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยู่โรงเรียนต่อไปเราคงจะแบบว่าจิตวิญญาณเราจะตายไปเรื่อยๆ รู้สึกแรงมากอ่ะจนถึงขั้นที่เราแบบว่าไม่ได้แล้วเราต้องเลือกทำสักอย่างก็ขอพ่อแม่ซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดมากในยุคสมัยนั้นขอลาออกจากโรงเรียน แล้วก็ตอนนั้นรุ่งอรุณจัดให้ไปที่สบลานไปปลีกวิเวกไป แยกกันอยู่เลยคือต้องไปนั่งไปไปอยู่ในป่า เป็นครั้งแรก ที่รู้สึกเราเป็นส่วนหนึ่ง ของทุกๆสิ่งจังหวะนั้นเองพอออกมาจากป่าก็ได้มาคุยกับผู้เฒ่าผู้เฒ่าแก่พระตีนะพระตีตะแยะก็บอกว่าเนี่ยที่เนี่ยมีปัญหาเยอะเพราะว่าไม่มีโรงเรียน
ที่มอปหาในหมู่บ้านอีกแล้วว่าคนที่ไปเรียน ไปเรียนข้างนอกแล้วก็กลับมาก็ทำอะไรไม่ได้ติดตั้งตัวก่อนเนาะติดตั้งตัวว่าจะสร้างจีจีสร้าง สร้างโรงเรียนจีจีโรงเรียนของชุมชนที่นี่ ก่อนที่จะสร้างนี่คุยกับชาวบ้านก็ ดีอยู่นะ เวลาที่เราสร้างเนี่ยมีปัญหาเยอะอยู่เขาไม่เข้าใจเขาบอก เขาบอกว่า สร้างแล้วดีๆเรียนแล้วจะไปได้ จะไปหาเงินที่ไหนจะไปทำงานได้ไหม
โจ๊ะมาโลหลาคือโจ๊ะแปลว่าโรงเรียนก็มาโลแปลว่าการเรียนรู้ลือหลาคือวิถีชีวิตวัฒนธรรมเพราะงั้นมันก็คือตรงตัวจริงๆชื่อโรงเรียนเนี่ยก็ให้ชาวบ้านเป็นคนตั้งนะเพราะว่าเราคิดว่าเป็นโรงเรียนของเขาอ่ะเขาต้องเป็นคนตั้งชื่อแสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการก็มันก็จะอยู่ในคอนเซปต์นี้แหละจริงๆเขาก็ต้องการแต่เขาเพียงแต่เป็นกังวลว่าเด็กเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วจะออกไปเรียนข้างนอกได้ไหมจะออกไปทำงานข้างนอกได้ไหมจะไปเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ไหมอันนี้คือความกังวลของเขา ซึ่งเราก็เข้าใจโจทย์นี้เราเข้าใจโจทย์นี้ตั้งแต่แรกที่เรามาทำ พอทำไปปีหนึ่งเนี่ยปัญหามันเริ่มชัดปัญหามันเริ่มขึ้นมาแล้วมันก็หลีกเลี่ยงปัญหาไม่พ้น
ถ้าได้ปีหนึ่งปีปีกว่าๆเนี่ยเราก็ออกไปช่วงหนึ่งเดี๋ยว เขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เราสอนยังไงแล้วก็ เหลืออยู่เจ็ดคน ปฏิว่าไม่เป็นไรเจ็ดคนนี้ต้องเอาเจ็ดคนให้อยู่ได้ ก็เจ็ดคนมันเยอะอยู่นะปฏิบอกว่าพยายามเจ็ดคนเนี่ยให้มันเรียนได้จริงๆนะ แล้วก็สักวันหนึ่งก็จะกลับมาสักวันหนึ่งเนี่ยก็เห็นความดีความงามก็จะกลับมา
เขารู้สึกว่า โรงเรียนอาจจะสอนอ่านเขียนน้อยไปอะไรทำนองนี้นะปัญหาเกี่ยวกับโรงเรียนนะเพราะจริงๆแล้วการที่เอาลูกมาเรียนที่เนี่ยมันก็ไม่ง่ายหรอกเพราะว่ามันต้องเผชิญกับศึกหลายด้านเหมือนกันทั้งเรื่องของเสียงที่จากจากข้างนอกหรือว่าจากโรงเรียนข้างข้างโรงเรียนอื่นๆเองที่แบบพูดเข้ามาแบบเรียกว่าก็ความไม่เข้าใจนั่นแหละที่ทำให้แบบพูดเข้ามาว่าเอ้ยเนี่ยเด็กที่เรียนที่นี่ต้องไปเลี้ยงควายต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้ ไม่ได้วุฒิเหมือนกับคนที่เขาเรียนในโรงเรียนของรัฐหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้พ่อแม่ก็สั่นคลอนว่าจริงหรือเปล่าเขาจะมีปัญหากับรัฐหรือเปล่าเขาจะลูกเขาจะได้วุฒิแบบนั้นหรือเปล่าลูกเขาจะไปต่อที่อื่นได้หรือเปล่ามันก็มีความกังวลเยอะนะทำให้เขารู้สึกว่าตัดสินใจตัดสินใจง่ายๆก็ยอมรับไปเถอะยอมเข้าโรงเรียนแบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปดีกว่ามันสบายกว่าตั้งเยอะสบายใจกว่าตั้งเยอะ หนึ่งไม่ต้องเผชิญปัญหาสองก็มีคนเลี้ยงลูกให้ด้วยกินฟรีอยู่ฟรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ทำงานได้เต็มที่ไปรับจ้างทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย พอเริ่มสองปีพอเริ่มปีที่สาม มันเริ่มเห็นผลที่เด็ก คือเด็กที่เด็กที่ เรียนที่เนี่ยก็สามารถจะทำได้หลายอย่างคือความสามารถมีศักยภาพหลายอย่างที่จะทำได้แล้วก็ไปสอบก็สามารถทำคะแนนได้ดีกว่าเด็กที่เรียนอยู่ในโรงเรียนทั่วไปมีบทพิสูจน์หลายๆทางทั้งทางที่เป็นทางตัววิถีชีวิตเองภูมิปัญญาเองเขาก็ได้ในส่วนที่เป็นทางวิชาการเองเขาก็ได้อะไรเงี้ยคือมันก็เห็นเห็นผล
ฉันเน้นเรื่องวิถีชีวิตมากกว่านะ บอกว่าก็ เด็กๆทาอะไรได้ แล้วก็ความรู้การศึกษานี่คือเขาเข้าใจเขาจะมาที่หลังเนาะ เรื่องวิถีชีวิตเรื่องทางงานไร่งานนาเนี่ยดูงัวดูควายนี่ให้ได้ก่อน ให้เขารู้จักแม่นาแต่ละสายต้นนายาสมุนไพร
ต้องเรียกว่าเราเป็นผู้เรียนด้วยในขณะที่เราไม่ได้เป็นแค่ผู้สอนแลกกันดีกว่ามันคือเราก็มีชุดความรู้ชุดหนึ่ง แต่ชุดความรู้ชุดใหญ่มาจากเขา เราเป็นแค่ล่ามอ่ะเป็นแค่ตัวแปรแล้วก็เชื่อมโยงชุดความนี้รู้เนี้ยไปสู่ชุดความรู้อื่นชุมชนก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมทุกอย่างนั่นแหละตั้งแต่การสร้างโรงเรียนสร้างหลักสูตรคือทุกอย่างต้องพึ่งเขาหมดอ่ะเพราะเราทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเนาะวิถีชีวิตก็เป็นของเขาวัฒนธรรมก็เป็นของเขาฐานจากการเรียนรู้ก็ต้องเป็นของเขา
เพิ่งได้ของใหม่
ช่วยแลกเปลี่ยนประเด็นเรื่องเทคโนโลยีหน่อยที่มันหรือว่าสิ่งใหม่ๆวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันเข้ามาเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ยแล้วมันมีผลกับความอ่อนแอหรือความเข้มแข็งของเราได้ยังไงและตัวเราเนี่ยเจอปัญหานี้อยู่ไหม แล้วเราจะทำยังไงกับมันเราจะรับมือกับมันยังไง
มัน เท่านี้นะแบบคือศรัทธาแบบแบบสัญญากับตัว
ว่าจริงๆแล้วมันทำยากมันไม่ได้ง่ายหรอกไอการที่เราจะมีวินัยในตัวเองแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้จริงเพราะว่าถึงเวลาเราก็อาจจะถูก เรียกว่าถูกความอยากมันครอบงำใช่ไหมทำงาน
เราเป็นคนแปล
ไม่เน้นอย่างนี้
แปลอันนี้
เน้นการสนุกแบบ
ให้ ให้คนภายนอกเข้าใจได้แล้วก็เชื่อมความรู้ของข้างใน
เรื่องอื่นเนี่ยให้เรา
กับความรู้ของข้างนอก หมู่บ้านของเขามีหน้าที่อะไรต่อสังคมข้างนอก แล้วตัวเขาจะมีหน้าที่นั้นยังไงตัวเขาจะ เดินเดินหน้าต่อไปยังไงอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำ